นี้ครับ SEVENSOC Sunday League ครับยังไงขอต้อนรับทั้งสองทีมครับอีกครั้งรวมเพื่อนเฉพาะกิจวันนี้ใส่เอียมครับแล้วก็เจอกับรัชดาภิเษก 14 ครับ เกมที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ติดตามก็ต้องบอกว่าเป็นรัชดาภิเษกครับ กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งอีกครั้งครับเกมที่แล้วเอาชนะไปได้ครับ ส่วนรวมเพื่อนเฉพาะกิจก็ต้องบอกว่าเกมที่แล้วต้อง ฟอร์มค่อนข้างจะดีเหมือนกันครับโดยเฉพาะศูนย์หน้าโจครับ เกมที่แล้วเนี่ยยิงฟรีคิกสุดสวยไปครับแต่ว่าทีมพ่ายไปครับ วันนี้เจอกับรัชดาภิเษก 14 ต้องเน้นเลยครับสำหรับรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับเอาเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ เอาครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้เริ่มแล้วเป็นทางด้าน รัชดาภิเษกครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ เมื่อสักครู่ยังไงครับผู้ตัดสิน เหมือนจะให้มาเล่นใหม่ครับ ได้ลองส่องกันใหม่ครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ เอาครับ เกมในครึ่งเวลาแรกใกล้จะเริ่มครับเป็นรวมเพื่อนเฉพาะกิจได้เคลียร์ก่อนครับ แล้วโจครับได้ลองส่องอีกครั้งคราวนี้ก็ เข้าซองครับเริ่มแล้วเกมในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้รัชดาภิเษกเกมที่แล้วเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินครับ เดี๋ยวต้องมาดูเกมนี้ครับเจอกับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ที่ต้องการแต้มด้วยครับเป็นเสือหิวเลยครับในขณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง บอกว่าไม่ง่ายครับการเจอกันของทั้งสองทีมครับ เราล็อกหลบจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์แม่เข้าเปิดปุ่มไปนิดนึงครับนี่ครับการทำฟาวล์เนี่ยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าเกิดว่ามีการยกมือขอโทษกันหรือว่า เดินมาจับไม้จับมือขอโทษกันจะเป็นเรื่องที่ดีครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทุกๆท่านครับที่มีน้ำจิตน้ำใจครับสำหรับเพื่อนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับเราค่อนข้างจะสนับสนุนครับ
เอาอะไรเอาบอลไม่มีบอล ไม่มีบอลครับไม่มีวันนี้ ไปนี้ไป เตะ เราไปเตะเล่นกันได้
เราทุ่มเร็วมาจังหวะนี้แม่กระดกหลบแล้วพยายามจะไปเล่นต่อไม่ได้ครับรัชดาภิเษก เป็นบอลของเพื่อนกันเฉพาะกิจเราให้มาไม่ดีครับจังหวะนี้แต่งเข้าขวาแล้ว แม่จังหวะแรกไม่ยิงครับแล้วจังหวะสองไปปั๊มบอลกลับมาก็ ยังเป็นทางด้านเพื่อนกันเฉพาะกิจยังแก้ไขสถานการณ์ออกมาได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่ไปเล่นกันหน้าปากประตูตัวเองครับ ยัดมาตรงกลางแล้วทำชิ่ง 1-2 ครับเอาครับเลี้ยงแหวกขึ้นมาครับโอ้โหแล้วจ่ายบอลจังหวะนี้ห่างเพื่อนไปนิดนึงครับ บอลยังไม่มาไม่ถึงกองหน้าตัวเก่งครับโจสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับจังหวะนี้เบิร์นยาวมาเอาแล้วแม่นด้วยครับดูบอลลงสวยครับ รัชดาภิเษก14ตรงกลางเติมขึ้นมาแล้วโอ้โหดูว่าจะทำชิ่งกับไว้ด้วยทางด้านขวาลูกนี้ก็ลึกเกินไปแล้วแม่บอลออกข้างไปก่อนครับ เราได้ยิงยัดลูกนี้ก็ยังไปติดครับเพื่อนกันเฉพาะกิจแล้วจะเป็นเกมโต้กลับแล้วรัชดาภิเษก14ปั๊มบอลกันแล้ว มาเข้าทางรัชดาภิเษก14ครับเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับน้อง แม่พยายามจะจ่ายขึ้นมาครับยังไม่ผ่านอุตส่าห์เบิ้ลมาได้แล้วลูกนี้ดูว่าตรงกลางหลุดขึ้นมาครับ โอ้ยแล้วยิงฉีดยาลูกนี้ก็ยังเป็นผู้รักษาประตูครับแม่ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งครับ เปิดยาวขึ้นมาแล้วยังดูเหมือนว่าความแม่นยำยังไม่มีครับดูครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ แล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเพื่อนกันเฉพาะกิจโอ้โหดูครับ ต้องพยายามเล่นเกมที่รัดกุมครับต้องบอกว่า หนึ่งแต้ม ก็มีความหมายสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ โอ้ตอนนี้ต้องการแต้มอย่างที่สุดเลยครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจเจอกับรัชดาภิเษกครับเกมที่แล้วฟอร์ม ดูเหลือเกินครับ เอาชนะกรมม้ามาได้ถึง6-3ครับ โอ้โหแล้วจ่ายยัดมาลูกนี้ก็เกือบจะถึงเหมือนกันครับแม่รัชดาภิเษก14ลูกนี้ โอ้ฝืนหน้าเข้าไปชาร์จไม่ทันครับ จังหวะจ่ายทะลุ ช่อง อ้อมกองหลังมาแม่เกือบจะได้ผลเหมือนกันครับสำหรับรัชดาภิเษก14แล้ว ให้ขึ้นมาลูกนี้สวยครับทำชิง 1-2 แล้วแม่จบด้วยซ้ายลูกนี้ครับยังไม่ตรงกรอบครับสำหรับรัชดาภิเษก14โอ้ถือว่าเนี่ยมีหลายจังหวะครับที่มีโอกาสที่จะทำประตูขึ้นนำครับสำหรับรัชดาภิเษก14แต่ว่า วันนี้สกอร์ยังคงเสมอกันที่0-0ครับ
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ครับ
แล้วจังหวะนี้ได้กดด้วยขวารัชดาภิเษก 14โอ้โหยังไม่ตรงกรอบครับถือว่าเริ่มต้นครึ่งแรกมาเนี่ยมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งแล้วครับรัชดาภิเษก 14แต่ว่า โอ้ยังไม่สามารถส่งบอลให้ผ่านมือผู้รักษาประตูได้ครับ แล้วจ่ายขวางสนามมาเกือบจะไม่ถึงครับ แล้วให้มาก็แน่ยังไปติดบล็อกนิดหนึ่งครับยังไปลูกทุ่มทางด้านขวาของเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ ทุ่มยัดมาแม่จังหวะสุดท้ายยังหม่งเคลียร์ทิ้งออกข้างไปได้ครับยังเป็นลูกทุ่มกินแดงขึ้นมาสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ทุ่มลึกมาจังหวะนี้เอาแม่ดูครับรับจังหวะแรกหลุดนิดหนึ่งแล้วก็คว้าไว้ได้ครับ แล้วปั๊มบอลเสียให้กับรัชดาภิเษก 14ครับจังหวะนี้ แค่จะเล่นเร็วก็ไม่ได้ครับต้องเคาะมาทางด้านขวาแล้วมีเพื่อนเติมมาตรงกลางปัดทิ้งออกมาจังหวะ2โอ้ยังช่วยเคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้ครับยังเป็นลูก ทุ่มทางด้านซ้ายครับ เล่นสั้นเลยครับดูครับ หลบหนึ่งจังหวะแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวา โอ้โหจังหวะนี้พยายามจะใช้ความเร็วครับ ยังทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับสำหรับรัชดาภิเษก 14 เกมที่แล้วเนี่ยเอาชนะกลุ่มม้ามาได้ถึง7-4ครับสำหรับรัชดาภิเษก โอ้ฟอร์มโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยดุเหลือเกินครับสำหรับเกมที่แล้วเกมนี้ยังไม่ทำงานครับ โอ้แล้วได้ยิงไกลลูกนี้ครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลไปฉลับ ตัวผู้เล่นของทางด้านรัชดาภิเษกครับออกหลังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านขวาสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ จะได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับแม่แล้วจังหวะนี้เล่นสั้นๆครับ โอ้จะทำชิ่ง 1-2 กัน ต้องบอกว่าพื้นที่มันแคบไปนิดนึงครับจังหวะนี้ดักกันได้ครับสำหรับรัชดาภิเษก14แต่ยังโดนกดดันต่อจากลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนมาแล้วเบิ้ลลูกนี้ลึกเกินไปหรือเปล่านะแล้วทำหลุดออกข้างไปเองครับ ขยับมาแล้วทุ่มไกลมาลูกนี้แม่บอลลอยไม่ออกด้วยครับโหม่งตั้งกลับมาจังหวะ2ดูครับยังชิงจังหวะกันอยู่แล้วไม่เอาตัวรอดได้สวยครับรัชดาภิเษก14เปิดเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายครับแล้วไหลมาจังหวะนี้ โอ้โหแล้วแม่สกัดจังหวะแรกไม่ดีครับโอ้โหต้องมีเพื่อนตามมาช่วยซ้อนครับแม่ โอ้เกือบจะเลยไปถึงผู้เล่นของรัชดาภิเษก14ที่เดินเติมขึ้นมาทางด้านขวาแม่ จังหวะสุดท้ายยังสกัดกันได้ดีครับ ยัดมายังสกัดทิ้งออกมาได้แล้วจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มครับรัชดาภิเษก14ทุ่มย้อนกลับมา น้องต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอู้แล้วลูกนี้ดูครับให้เล่นยากไปนิดนึงครับ ล็อกหลบแล้วแม่ดูครับโกง
มาน้ำเงินทุ่มมา
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เนี่ยผู้เล่นของรัชดาภิเษก14หลายต่อหลายคนก็ต้องบอกมีมารยาทที่ค่อนข้างดีครับ จังหวะทำฟาวล์เนี่ยก็ นี่ครับเดินมาจับไม้จับมือขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามถือเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วจังหวะนี้ได้เปิดยัดกลับมาแถว2ตั้งแล้วย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ ยิงแล้วโอ้โหดูว่ากลายเป็น super save ของผู้รักษาประตูรวมเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งเหน่งๆเลยครับแต่ว่าโอ้ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับโอ้ถือว่าจังหวะนี้เป็น super save สำคัญเลยครับ ยังช่วยให้ทีมไม่ตกเป็นฝ่ายตามหลังเอาแล้วโหม่งลูกนี้เอาจนได้ครับโอ้โหนี่ครับแม่เพิ่งจะ super save ไปสักครู่ครับแล้วจังหวะนี้ยังตั้งสมาธิเกมรับกันได้ไม่ดีครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ขึ้นโขกเต็มๆครับคนเดียวเหน่งๆครับ ก็ต้องยอมรับเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยหาช่องว่างได้ดีเหลือเกินครับรัชดาภิเษก14เอาแล้วเป็นขึ้นนำไปแล้ว1-0ครับสำหรับรัชดาภิเษก14โอ้โหเกมนี้นี่ครับอย่างที่บอกว่าเกมที่แล้วเอาชนะชมม้าไปถึง7-4ครับ แล้วเกมนี้ก็ดูเหมือนว่าเริ่มจะติดเครื่องได้แล้ว น้องยัดมาทางด้านขวาแล้วมาไปปั๊มบอลกันจังหวะนี้ยังเก็บได้ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันที่เซนเตอร์ฮาล์ฟลงถึงจังหวะสวยแล้วจังหวะนี้แล้วดันกันขึ้นมาเองครับไหลออกมาทางขวาน้อง ลงเข้าในแล้ว ยังให้ขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องถ่ายออกมาด้านซ้ายครับ โอ้โหแล้วจะโดนสวนกลับจังหวะนี้ดูว่าสปีดต้นเหนือกว่าชัดเจนแล้วปาดมา โอ้โหลูกนี้ต้องชมผู้รักษาประตูเอาแล้วเปิดมาไม่ดียิงสวนก็ไม่ฉลับน้องออกหลังครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมเลยครับผู้เล่นของเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ โอ้ความเร็วสปีดต้นเนี่ยแต่นี้เห็นเลยครับ แต่จังหวะสุดท้ายครับโจเข้าไม่ถึงแล้วต้องชมผู้รักษาประตูครับอ่านจังหวะได้ดีครับเมื่อสักครู่ แล้วจังหวะนี้ไปเกี่ยวบอลมาสวยครับ ขอออกมาแล้วโหม่งตั้งโอ้สวยแล้วจังหวะนี้โจกลับบอลลงหลบ ดูครับยังเอาตัวรอดมาได้แล้วจ่ายกลับหลังมาไม่ดีครับ ต้องชมเกมของเพื่อนกันเฉพาะกิจจังหวะเซตขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับ 2-3 จังหวะถึงหน้าปากประตูแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยัง ส่งกันให้ไม่ดีครับ เราเปิดมาลูกนี้เกือบจะเสียแล้วก็เนี่ยเป็นเพื่อนกันเฉพาะกิจตัดบอลกลับมาได้ครับ ดูว่าตอนนี้โดนกดดันสูงเลยครับ โจเก็บบอลลงนี่ครับความหวังต้องมาฝากไว้ที่โจ หลบเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้ก็แม่ดูจังไม่ตรงกรอบครับ โอ้เท้าซ้ายของโจเนี่ยถือว่า อย่าให้ได้ติดเครื่องครับเกมที่แล้วยิงไป2ประตูครับ ลูกฟรีคิกเนี่ยก็ต้องบอกว่ายิงได้สุดสวยเหลือเกินครับเกมที่แล้วโจ เกมนี้ดูว่าเกือบจะแผงฤทธิ์จากจังหวะปั่นเมื่อสักครู่
ใส่ลงไปแล้ว
<laughs>
เล่นมาเล่นมา
แล้วจะสวนกลับแล้วรัชดาภิเษก14ไหลออกมาโอ้โหจังหวะนี้ย้อนหลังเพื่อนเกินไปครับ
มา
โอ้โหและจังหวะสุดท้ายปั่นไปโดนพวกเดียวกันเองครับเพื่อนกันเฉพาะกิจ จังหวะเซตกันขึ้นมาเมื่อสักครู่เป็นเกม counter attack ครับแล้วก็ได้จบด้วยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไปติดพวกเดียวกันเองครับโอ้ถ้าเกิดไม่ติดเนี่ยมีลุ้นถึงได้ประตูเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยตรงกรอบด้วยครับ โอ้ดูว่านำอยู่แค่1-0ครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ โอ้แล้วกลับบอลยาวลูกนี้กรรมการเนี่ยให้เล่นต่อ แล้วล็อกหลบสวยครับ จังหวะสุดท้ายเปิดขึ้นมาก็ยังไม่แม่นครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะ ถอนโตไปแล้วสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจอุ้ยแล้วหลบลูกนี้จังหวะนี้ ไหลมา ดูว่าหันหลังให้ประตูต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดย้อนกลับมาดูว่ารัชดาภิเษก14ตั้งเกมกันลูกนี้ต้องห้ามเสียเลยครับกองหลังด้านกันขึ้นมาสูงครับ แล้วจังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มครับเพื่อนกันเฉพาะกิจบังออกข้างได้ดีครับ ตามอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจต้องการประตูเดียวก็จะกลับสู่เกมทันทีครับ ยังมีตัวผู้เล่นให้ใช้สอยอีกหลายคนครับสำหรับด้านข้างสนามครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ต้องถือว่า เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่โอ้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก แต่ละแมตช์เนี่ยมากันไม่ต่ำกว่า10 คนครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ถึงบางคนเนี่ยมาอาจจะไม่ได้ลงสนามแล้วแต่ว่าอย่างน้อยๆก็มาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมครับ โอ้ต้อง ขอชื่นชมเลยครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่สปิริตค่อนข้างดีครับ แต่ว่าเกมในสนามต้องมีอะไรให้แก้ไขอีกหลายจุดเลยครับ โดยเฉพาะการจบสกอร์วันนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ขึ้นโหม่งแล้วหาบอลไม่เจอครับยังดีกลับมาได้ครับน้องเบิ้ลออกมาซ้ายสุดครับ โตออกมาเก็บบอลทางด้านข้างครับลูกนี้ดูว่าวันนี้ ยืนรับบทเป็นหน้าตัวเป้าเลยครับโต กระโดดเข้ามาตรงกลางก็ไม่มีใครครับรัชดาภิเษก14ลูกแล้วเล่นเร็วเลยครับ แม่จะหลบสองคนเอาแล้วดูว่ายังไปเก็บบอลได้ทางซ้ายครับ โอ้โหดูครับจังหวะสุดท้ายเกือบจะไปได้เหมือนกันครับ ยังเตะทิ้งออกข้างไว้ได้แล้วทุ่มเร็วเลยครับเพื่อนกันเฉพาะกิจ โอ้แล้วจ่ายลูกนี้ง่ายเกินไปแล้วแม่เสียบอลให้กับรัชดาภิเษกครับ หลบเข้าซ้ายแล้วไหลมาจังหวะนี้โตตรงกลางมีเพื่อนรออยู่แล้วแม่ไปปั๊มบอลกลับมาจังหวะสอง โอ้ยังโดนเคลียร์ทิ้งออกข้างไปได้แล้วแม่จังหวะเมื่อสักครู่เกือบจะพิ้วหลบไปได้สองคนเหมือนกันครับ กระดกบอลเข้าตรงกลางลูกนี้ไม่มีใครอ้าวแล้วกลับบอลผิดครับลูกนี้ โดนเบียดนิดนึงแล้วคายบอลกลับมาน้องยิงสวนก็ไม่ตรงต่อมาจังหวะสุดท้าย นี่ต้องการ ประตูตีเสมอสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจครับตามหลังอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ เวลายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะครับ ครึ่งหลังนี่เหลือเต็มๆครับ เปิดยัดมาเอาลูกนี้จับบอลได้ด้วยครับดูครับแล้วก็มีเพื่อนเติมขึ้นมาทางขวาจังหวะสุดท้าย ยิงแล้วก็แม่ดูครับลูกนี้ตรงกรอบแต่ว่ายังไม่ติดตัวผู้รักษาประตูครับแล้วจะสวนกลับน้องไหลมาซ้ายสุดมีเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วโอ้โหตัดสินใจยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ดูเกม counter attack ของทางด้านรัชดาภิเษกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ผู้เล่นหลายๆคนในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยมีความเร็วค่อนข้างจะสูงครับ เพราะฉะนั้นเกม counter attack ต้องพยายามลงให้ทันครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ โอ้แล้วเล่นจังหวะนี้ดูครับ จ่ายบอลกันยากครับ ยังคงเป็นลูกทุ่มครับ แล้วปล่อยบอลหลอกสวนโต ไปสุดเส้นแล้วจัดเอาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ยังมาได้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับรัชดาภิเษก14โอ้โหตะกี้ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวแล้วโตปล่อยบอลตกแล้วก็พลิกเล่นลูกนี้หายเลยครับ โอ้เลี้ยงไปสุดเส้นแล้วก็หักกลับมาตรงกลางมีเพื่อนเข้ามาชาร์จกองหลังก็ยังยืนกันอยู่กันครบครับแต่ว่าตำแหน่งแล้วก็การประกบตัวทำได้ไม่ดีครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหต้องชมเลยครับการเข้าฮอตเมื่อสักครู่ครับน่าเป็นผู้เล่นหมายเลข3ครับของรัชดาภิเษก14ครับ ก็ถือว่าชาร์จบอลลูกนี้เสียสามเหลี่ยมเข้าไปผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์จริงๆครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกครับ เปิดจับลูกนี้ก็ ยังไม่ผ่านก็ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เพื่อนกันเฉพาะกิจโยนคอสเข้ามาลูกนี้ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับ ตอนนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับครึ่งเวลาแรกต้องบอกว่า โอ้ตอนนี้งานหนักเป็น2เท่าเลยครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจ ตามอยู่แค่0-1ครับแม่แล้วมันโดนประตูช่วงท้ายเกมเมื่อสักครู่ครับ โอ้แล้วจะหลบลูกนี้ไม่ได้ครับ ไหลออกมาทางซ้ายมีเพื่อนเติมขึ้นมาเนี่ย หลายๆครั้งจะเห็นวิงแบ็คของทางด้าน แล้วโดนเข้าจากด้านหลังครับลูกนี้โอ้เสียฟาวล์อีกครับ เหลี่ยมนี้ระยะนี้เท้าขวามีลุ้นเลยครับ เดี๋ยวต้องดูใครจะยิงครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ โอ้ถ้ายิงด้วยเท้าขวาเหลี่ยมค่อนข้างจะมุมค่อนข้างจะเปิดครับแต่ถ้ายิงเท้าซ้ายก็ไม่แน่ครับ ถ้าโค้งอ้อมกำแพงได้มีสิทธิ์เป็นประตูสูงครับ วิ่งมาแล้วเล่นลูกสูงกันหน่อยนี้ยิงแม่จังหวะสุดท้ายดูว่าบอลฉลับมาแล้วก็ ยังพยายามไปบังแล้วพยายามจะตวัดขึ้นหน้าก็ไม่โดนใครครับบอลหลุดออกหลังไปเองครับเสียลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วตอนนี้เปิดยาวขึ้นมาก็เป่านกหวีดหมด